สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพิต้าก็จะมาพูดถึงเรื่องการตั้งชื่อนะคะ ที่หลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ผ่านการตั้งชื่อมาแล้วบ้างเนาะเพราะว่าหลายคนเชื่อว่าการตั้งชื่อที่ดีเนี่ยจะส่งผลทำให้สามารถส่งเสริมชีวิตดวงชะตาของเราได้ถูกไหมคะ วันนี้ หลายคนที่เป็นลูกค้าพุดเดิ้ลเนี่ยที่มาดูดวงเนี่ย เขาเนี่ยมีข้อสงสัยว่าทำไมเขาเนี่ย ไปเปลี่ยนชื่อมาผลรวมดีทุกอย่างดีหมดแต่ทำไม ใช้แล้วมีปัญหามากกว่าตอนที่ยังไม่เปลี่ยน วันนี้ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากแล้วก็จะเปิดโลกสำหรับคนที่คิดว่าการตั้งชื่อมันก็คือแค่เปิด เว็บแล้วก็คำนวณผลรวมเนาะและให้ดีจริงๆมันไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วการตั้งชื่อเนี่ยมีอะไรซับซ้อนเนี่ยค่อนข้างที่จะ มากมายเลยซึ่ง จะพูดให้ข้อหนึ่งแล้วกัน หลายคนเนี่ยที่เกิดที่เกิดเกิดช่วงเวลาเที่ยงคืนเนี่ย ก็จะ เข้าใจผิดว่าจริงๆแล้วคือเปลี่ยนเป็นวันใหม่แล้วใช่ไหมคะตามการนับ วันใหม่เนี่ยของปฏิทินกับของวันเนี่ยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วในทางโหราศาสตร์เนี่ยถ้า เลยเที่ยงคืนไปแต่ยังไม่ถึงหกโมงเช้าเนี่ยยังนับเป็นวันเดิมนะคะดังนั้นสมมติถ้าใครเกิดช่วงวันจันทร์เที่ยงคืนนั่นแปลว่าคุณยังเกิดวันจันทร์อยู่ไม่ใช่เกิดวันอังคารนะคะหลายคนเนี่ยผิดตั้งแต่เริ่มเลยผิดตั้งแต่เริ่มปุ๊บ ก็เลยทำให้ผลรวมเนี่ยต่อให้จะดีมันก็ไม่ดีไงเพราะว่าเราตั้งชื่อผิดเนาะ คราวนี้ อ่ะอันนี้เป็นยกตัวอย่างข้อหนึ่งเนาะที่ จะยกตัวอย่างให้ฟังคราวนี้มาต่อในเรื่องของการตั้งชื่อเกี่ยวกับผลรวม ผลรวมดีแล้วแต่ทำไม ใช้ไปแล้วประมาณปีสองปีก็ไม่เห็นดีขึ้นยังเหมือนเดิม ผลรวมดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะผลรวมเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง สิ่งที่จะเป็นตัวกำหนดว่าชื่อของคุณเนี่ยจะส่งเสริมคุณได้มากหรือน้อยเนี่ยมันก็คือการดูความเหมาะสมการดูดวงประกอบด้วยนะคะว่าดวงเดิมของเราเนี่ยดาวเนี่ย ในแต่ในดาวในดวงชะตาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งไหน และดาวอะไรเป็นดาวกาลกินีกุมลักษณ์หรือเปล่าถ้าสมมติกาลกินีกุมลักษณ์นะคะสิ่งที่ต้องแก้เลยก็คือการแก้ กาลกินีก่อน เนาะซึ่งอันนี้มันเป็น สิ่งยิบย่อยที่ถ้าคุณไม่ได้ศึกษาโหราศาสตร์มาเนี่ยคุณก็จะไม่สามารถแก้ได้หรอกค่ะดังนั้นการตั้งชื่อเองเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่คุณไม่ควรทำเพราะอะไรเพราะว่า คุณไม่ได้คุณไม่ได้ศึกษามาคุณไม่ได้เรียนมา คุณไม่ได้มีความรู้ลึกถึงขนาดขั้นที่ว่าสามารถผูกดวงชะตาได้ไม่สามารถอ่านดวงชะตาคนได้ดังนั้นเมื่อการตั้งชื่อถูกตั้งโดยที่ ไม่ได้เหมาะกับดวงของคุณจริงๆหรือไม่ได้ดูพื้นดวงชะตาของคุณประกอบด้วยจริงๆแล้วชื่อที่ได้ก็เหมือนกับการแค่ ดีส่วนหนึ่งดีจากผลรวมแต่ไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมติถ้าดูจากผลรู้แต่สมมติถ้าเราตั้งชื่อจากการดูดวงชะตาประกอบด้วยเนี่ย กับไม่ดูดวงชะตาเนี่ยบอกได้เลยว่าแตกต่างกันเยอะมากเลยค่ะเนาะหลายคนเนี่ย ดูแค่ผลรวม แต่ถามว่าถ้าเราสามารถที่จะตั้งชื่อได้ผลรวมดีด้วยแล้วก็เหมาะกับดวงชะตาด้วยและก็สามารถแก้ดาวเสียด้วย แบบนั้นจะให้ผลดีกว่าหรือเปล่าใช่ค่ะให้ผลดีกว่าเนาะ ดังนั้นเรื่องต่อมาที่พุทธจะพูดเนี่ยก็คือ การตั้งชื่อควรที่จะดูพื้นดวงชะตาประกอบด้วยนะคะเป็นสำคัญ